ณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จแทนพระองค์ไปยังโรงแรมรามาการ์เด้นทรงเปิดประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่ 15 และทรงเปิดนิทรรศการเรื่องธรรมราชา พระมหากษัตริย์ผู้ทำให้ประชาชนสุขใจ เพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสครบ 120 ปี พระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่ทรงเป็นธรรมราชาที่เปลี่ยนผ่านจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาสู่ระบอบพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญโดยสันติวิธี รวมถึงการศึกษาเปรียบเทียบวิเคราะห์แนวคิดธรรมราชาในบริบทของภาคตะวันออกและตะวันตก โดยมีผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการและผู้มีประสบการณ์นำเสนอวิเคราะห์ผลงานวิชาการในประเด็นต่างๆ รวมทั้งแลกเปลี่ยนแนวคิดธรรมราชาเพื่อนำมาประยุกต์เป็นหลักปฏิบัติสำหรับผู้นำผู้ปกครอง และหลักธรรมาภิบาลในทุกภาคส่วนของสังคม ผ่านกิจกรรมหลัก 3 ส่วน คือการแสดงปาฐกถา การสัมมนาและนิทรรศการ งานจะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้ วันนี้เวลา 17:38 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณวังรื่นฤดี ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าตามลำดับดังนี้ นายชัชพลชัยพรรองคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำนายศักดาชนิดกุลอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่และรับประทานเข็มเที่ยวระลึกพร้อมกับนำนายนันทวัฒน์บรมานันท์คณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่และรับประทานเข็มเที่ยวระลึกและนำผู้สมทบทุนสร้างห้องบรรยายธีรราชธิดาเฝ้ารับประทานของเที่ยวระลึก นางวันดีนาคสุปานผู้อำนวยการโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำคณะผู้บริหารโรงเรียนสายน้ำผึ้งเฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่และรับประทานเครื่องหมายที่ระลึกของโรงเรียนและนำคณะครูเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสเกษียณอายุราชการและคณะครูที่ปฏิบัติหน้าที่ของโรงเรียนครบ 35 ปีและครบ 30 ปีเฝ้ารับประทานเครื่องหมายที่ระลึกของโรงเรียน นายยุทธชัยดำรงมณีรองผู้อำนวยการโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี นำนางศิริรักษ์เฟื่องการอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่และรับประทานเข็มที่ระลึกพร้อมกับนำนางสิรินันท์ศรีวีรสกุลผู้อำนวยการโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยเฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่และรับประทานเข็มตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนและนำคณะครูเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสเกษียณอายุราชการและรับประทานเข็มที่ระลึกของโรงเรียน นายวิษณุไทยแก้วเมผู้อำนวยการโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำคณะผู้บริหารโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยและคณะครูเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสเกษียณอายุราชการและรับประทานเครื่องหมายที่ระลึกเพชรยุพราช นางโสภิตพิสิทธบรรณกรกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำนางตรีสุคนจิตสงวนผู้อำนวยการโรงเรียนศรีอยุธยาเฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่และรับประทานของที่ระลึกพร้อมกับนำนางจำนงแจ่มจันทรวงศ์และนายอนันต์ทรัพย์วารีอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนศรีอยุธยาเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่และรับประทานของที่ระลึกและนำคณะครูเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสเกษียณอายุราชการในปี 2554 ถึง 2556 และนำนางทัศน์ชันชิสาณสุธาธเนศรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 2 ปีและคณะครูที่ปฏิบัติหน้าที่ของโรงเรียนครบ 30 ปีครบ 25 ปีและครบ 15-20 ปีเฝ้ารับประทานของที่ระลึก นายจรัญศรีทวีวัฒน์รองผู้อำนวยการโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนำนายสัจจาศรีเจริญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่และรับประทานของที่ระลึกและนำนายชัยยุทธบัวตูมผู้อำนวยการโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาเฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่และรับประทานของที่ระลึก นางสมจิตสุดทางกูลรองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตนำนายธรากรเหล็กกล้าอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจังหวัดภูเก็ตเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่และรับประทานของที่ระลึก พร้อมกับนำนายวินัยสุริยปราการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลปลูกปัญญาเฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่และรับประทานของที่ระลึกและนำคณะครูเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสเกษียณอายุราชการ นายยิ่งยศจันทรชิตรองผู้อำนวยการโรงเรียนห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำนายวิเชียรชูเกียรติอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนห้องสอนศึกษาเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสพ้นจากตำแหน่งหน้าที่และรับประทานของที่ระลึกพร้อมกับนำนายชัยวัฒน์ใจภักดีผู้อำนวยการโรงเรียนห้องสอนศึกษาเฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่และรับประทานของที่ระลึกและนำข้าราชการครูและลูกจ้างประจำเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสเกษียณอายุราชการ นายศักรินทร์แสงเมืองรองผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยนำนายสาโรจน์แก้วอรุณผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยเฝ้าในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่และรับประทานของที่ระลึกและนำคณะครูเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสเกษียณอายุราชการและรับประทานเข็มตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน